เด็กหญิงวัยแปดขวบเข้าสัมภาษณ์งานแทนแม่ แต่สิ่งที่เธอนำมาด้วยทำให้ท่านประธานถึงกับหน้าซีด ความลับที่ถูกปกปิดนานหลายปีกำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนเช้าวันนั้นท้องฟ้าสีเทาหม่นปกคลุมเมือง ฝนโปรยบางเบาตกลงบนถนนที่เปียกชื้น เด็กหญิงวัยแปดขวบเดินก้าวเล็กๆด้วยรองเท้าผ้าใบสีขาวเก่า ในมือเธอถือแฟ้มเอกสารแน่นราวกับมันคือสมบัติล้ำค่า เธอเงยหน้ามองตึกสูงกระจกเงาที่ตั้งตระหง่านตรงหน้า ลมหายใจของเธอเริ่มสั้นและถี่ขึ้น ภายในตึกกลิ่นหอมของน้ำยาทำความสะอาดผสมกับกลิ่นกาแฟสดลอยบวน เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังสะท้อนในโถงกว้าง เธอเดินผ่านผู้คนที่มองด้วยสายตาประหลาดใจ เมื่อประตูห้องทำงานของท่านประธานเปิดออก ห้องกว้างเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ขัดเงา แสงแดดลอดผ่านกระจกบานใหญ่กระทบกับโต๊ะทำงานสีเข้ม ชายวัยกลางคนในสูทสีดำหันมามองเธอด้วยสายตาสงสัย เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังเป็นจังหวะชัดเจน เขาถามเธอว่าแม่ของเธออยู่ที่ไหน เด็กหญิงเม้มปากแน่นก่อนจะเอ่ยเสียงเบา เธอบอกว่าแม่ป่วยหนักและไม่สามารถมาที่นี่ได้ เธอเลยตัดสินใจมาสัมภาษณ์งานแทน แววตาของท่านประธานเปลี่ยนไปทันที ริมฝีปากเขาขยับช้าเหมือนพยายามหาคำพูด เขามองแฟ้มในมือเธอราวกับมันซ่อนความลับสำคัญ แล้วถามว่าใครเป็นคนเตรียมเอกสารทั้งหมดนี้ เด็กหญิงตอบว่าเป็นเธอเองทั้งหมด มือของท่านประธานสั่นเล็กน้อยเมื่อเขาเปิดแฟ้มดู ภายในเต็มไปด้วยข้อมูลละเอียดที่ไม่น่ามาจากมือเด็กวัยแปดขวบ เสียงฝนข้างนอกดังชัดขึ้นราวกับกดดันบรรยากาศในห้องให้หนักอึ้ง ดวงตาของชายคนนั้นเริ่มเบิกกว้างเมื่อพลิกไปหน้าสุดท้ายเขามองตัวเลขและรายงานที่จัดเรียงอย่างเป็นระบบ ลายมือเล็กๆแต่คมชัดทุกตัวอักษร ใบหน้าของเขาเริ่มซีดลงเล็กน้อย เขาเงยหน้ามองเด็กหญิงอีกครั้ง เสียงลมหายใจของเธอเบาแต่สม่ำเสมอ ท่านประธานถามว่าทำไมเธอถึงรู้ข้อมูลลึกขนาดนี้เกี่ยวกับบริษัท เด็กหญิงนิ่งเงียบชั่วครู่ แววตาเธอวูบไหวราวกับชั่งใจว่าจะพูดหรือไม่ ในที่สุดเธอก็ตอบด้วยน้ำเสียงเรียบ เธอบอกว่าเธอเคยอยู่ในที่แห่งนี้มาก่อน ทุกมุมทุกกลิ่นและทุกเสียงในตึกนี้เธอจำได้หมด เพราะที่นี่เคยเป็นบ้านของเธอ ก่อนที่มันจะถูกขายให้บริษัทนี้เมื่อสามปีก่อน ท่านประธานนิ่งค้างราวกับถูกตรึงอยู่กับเก้าอี้ เสียงฝนด้านนอกยิ่งดังขึ้นเหมือนกระหน่ำลงมาพร้อมกับความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผยดวงตาของท่านประธานสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด เขาหลุบตามองเอกสารในแฟ้มอีกครั้ง มีภาพถ่ายเก่าใบหนึ่งถูกเสียบไว้ตรงกลาง เป็นภาพครอบครัวเล็กๆยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านไม้หลังเดิม บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยตั้งอยู่บนที่ดินซึ่งตอนนี้กลายเป็นตึกสูงแห่งนี้ มือของเขาเริ่มกำแฟ้มแน่น ความเงียบในห้องหนาแน่นจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้น เด็กหญิงเงยหน้ามองตรงไปที่เขา สายตาเธอไม่แสดงความกลัวมีเพียงความตั้งใจแน่วแน่ เธอบอกว่าพ่อของเธอจากไปหลังจากสูญเสียบ้าน แม่ของเธอจึงล้มป่วยเพราะทำงานหนักเกินไป และเธอต้องหาทางพาครอบครัวกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลงบนความเงียบ ท่านประธานขยับริมฝีปากช้าๆเหมือนกำลังจะถามอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์บนโต๊ะก็ดังขึ้นแทรกเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังแหลมก้องสะท้อนทั่วห้อง ท่านประธานชะงักมือเขาค้างอยู่กลางอากาศ สายตายังจับจ้องไปที่เด็กหญิงตรงหน้า เขาหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นอย่างเชื่องช้า น้ำเสียงจากปลายสายฟังดูรีบร้อนและสั่นเครือ เขาฟังเพียงไม่กี่วินาทีก่อนจะเงียบลง สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ดวงตาคมกริบเมื่อครู่กลับเต็มไปด้วยความตกใจ เขาวางหูโทรศัพท์ลงช้าๆ แล้วเอ่ยถามเด็กหญิงว่าเธอรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะประกาศเลิกจ้างพนักงานครึ่งหนึ่งของบริษัทวันนี้ เด็กหญิงไม่ได้ตอบทันที เธอก้มลงเปิดกระเป๋าผ้าเก่าๆที่พกมาด้วย แล้วดึงซองจดหมายหนาซึ่งปิดผนึกอย่างแน่นหนาออกมา เธอวางมันลงบนโต๊ะตรงหน้าเขา แผ่นกระดาษด้านในขยับเล็กน้อยราวกับมีลมพัดจากที่ไหนสักแห่งท่านประธานจ้องซองจดหมายด้วยคิ้วขมวด เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด เขาเอื้อมมือไปหยิบซองนั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ความเย็นจากกระดาษชื้นเล็กน้อยซึมผ่านปลายนิ้ว เขาค่อยๆฉีกผนึกออก กลิ่นกระดาษเก่าผสมกลิ่นหมึกจางๆลอยขึ้นมาแต่จมูก แผ่นกระดาษที่ดึงออกมามีตัวอักษรเขียนด้วยลายมือเรียบสวย เขาเริ่มอ่านทีละบรรทัด ทุกคำเหมือนตอกย้ำความผิดพลาดในอดีตของเขาเอง เนื้อความในจดหมายกล่าวถึงการตัดสินใจขายบ้านหลังนั้นอย่างเร่งรีบ รวมถึงชื่อของผู้ที่ผลักดันให้การซื้อขายเกิดขึ้น ชื่อที่ปรากฏคือชื่อของเขาเอง มือของท่านประธานแข็งค้าง ดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกย้อนเวลากลับไปในวันที่ทำข้อตกลงนั้น เด็กหญิงยืนเงียบแต่แววตากลับจับจ้องเขาไม่วางท่านประธานกลืนน้ำลายช้าๆ เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู เขาวางจดหมายลงบนโต๊ะแต่สายตายังไม่ละจากมัน ความทรงจำเก่าๆเริ่มผุดขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ วันที่เขาลงนามในสัญญาวันที่เขามองข้ามน้ำตาของครอบครัวเล็กๆ เด็กหญิงขยับก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเบาราวกับเงาแต่กลับหนักแน่นในความรู้สึกของเขา เธอหยุดอยู่ตรงหน้าโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงเกินวัย เธอบอกว่าจดหมายนั้นไม่ได้เขียนโดยเธอ แต่เขียนโดยคนที่ครั้งหนึ่งเคยไว้ใจท่านประธานมากที่สุด และคนคนนั้นฝากให้เธอนำมามอบให้ในวันนี้ ท่านประธานรู้ทันทีว่าเธอกำลังพูดถึงใคร ชื่อที่ไม่อยากได้ยินกลับดังชัดในความคิดของเขา ริมฝีปากของท่านประธานขยับเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลมหายใจของเขาหนักขึ้นราวกับอากาศในห้องเริ่มบางลง แววตาของเด็กหญิงไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย เธอเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าผ้าอีกครั้ง ครั้งนี้เธอดึงกุญแจเก่าๆดอกหนึ่งออกมา โลหะหม่นหมองและมีรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งาน เธอวางกุญแจลงบนจดหมายตรงหน้าท่านประธาน เสียงกระทบเบาๆกลับดังชัดในความเงียบ เธอบอกว่ากุญแจนี้คือกุญแจบ้านหลังเดิม และมันยังสามารถเปิดประตูบางบานในตึกนี้ได้ คำพูดนั้นทำให้ท่านประธานเผลอหันมองรอบห้องราวกับกำลังมองหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ ฝนข้างนอกยังคงตกแต่สายฟ้าแลบสว่างวาบผ่านกระจกบานใหญ่ แสงนั้นส่องให้เห็นบางอย่างใต้ตู้ไม้ฝั่งตรงข้ามเพียงเสี้ยววินาทีดวงตาของท่านประธานหรี่ลงทันที เขายืนขึ้นช้าๆเก้าอี้เลื่อนถอยไปด้านหลังด้วยเสียงครืดเบาๆฝีเท้าของเขาหนักและชัดเจนเมื่อเดินอ้อมโต๊ะไปทางตู้ไม้ เด็กหญิงยืนนิ่งแต่สายตายังคงติดตามทุกการเคลื่อนไหว เขาก้มลงมองใต้ตู้ แสงไฟในห้องไม่อาจส่องถึงได้ชัด มีเพียงความมืดและเงาเลือนราง ท่านประธานค่อยๆคุกเข่าลง มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อเอื้อมไปสัมผัสกับขอบไม้เย็นๆ ปลายนิ้วเขาสะดุดกับช่องเล็กๆที่ถูกปิดไว้แน่สนิท เสียงฝนด้านนอกดังราวกับใกล้ขึ้น เขาหันกลับไปมองเด็กหญิง เธอพยักหน้าเพียงครั้งเดียวราวกับให้สัญญาณ ท่านประธานหยิบกุญแจขึ้นมาแล้วเสียบเข้าที่ช่องนั้นอย่างช้าๆ เสียงคลิกแผ่วเบาดังขึ้นเหมือนเสียงปลดล็อกความลับที่ถูกเก็บงำมานานบานไม้เล็กๆค่อยๆเปิดออก กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นฝุ่นเก่าลอยออกมาทันที ภายในมีหีบเหล็กขนาดเล็กวางอยู่เพียงชิ้นเดียว สีของมันหม่นคล้ำมีรอยบุบและรอยขีดข่วนเต็มไปหมด ท่านประธานใช้มือทั้งสองยกมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง น้ำหนักของมันมากกว่าที่คาดไว้ เขาวางหีบลงบนโต๊ะทำงาน แสงจากหน้าต่างสะท้อนบนผิวเหล็กเย็นเยือก เด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้จ้องมองหีบด้วยสายตาเคร่งขรึม ท่านประธานเอื้อมมือไปหมุนกลอนเล็กๆที่ด้านหน้า เสียงโลหะเสียดสีกันดังแผ่ว ฝาปิดค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นซองเอกสารเก่าและสมุดบันทึกหลายเล่ม กระดาษบางส่วนเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลซีดจากกาลเวลา บนหน้าปกสมุดบันทึกเล่มหนึ่งมีชื่อที่เขาจำได้แม่นยำ ชื่อที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นอีกในชีวิตนี้หัวใจของท่านประธานเต้นแรงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ เขาลูบชื่อบนหน้าปกสมุดเบาๆราวกับกำลังสัมผัสกับเงาในอดีต ปลายนิ้วรู้สึกถึงร่องหมึกที่จมลึกลงในกระดาษ เขาเปิดสมุดช้าๆกลิ่นหมึกเก่าและกระดาษชื้นตีขึ้นมาทันที ตัวอักษรบนหน้าแรกเขียนอย่างประณีต เป็นข้อความที่เล่าถึงการถูกบีบให้ขายบ้าน เล่าถึงการสูญเสียที่เจ็บปวดเกินทน และทุกเหตุการณ์ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียด ท่านประธานพลิกหน้าถัดไป หัวใจของเขากระตุกเมื่อพบว่ามีการเอ่ยถึงการตัดสินใจของเขาในเวลานั้น ทุกคำบันทึกเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนความจริงที่เขาพยายามลืม เด็กหญิงยืนมองเงียบๆแต่สีหน้าเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองเห็นได้ชัด แสงฟ้าแลบอีกครั้งผ่านกระจกทำให้เงาของทั้งสองทอดยาวบนผนัง และในเงานั้นท่านประธานเหมือนเห็นรูปร่างของใครอีกคนยืนอยู่ข้างเด็กหญิงหัวใจของท่านประธานหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขากระพริบตาถี่ๆเพื่อให้แน่ใจว่าตนไม่ได้มองผิด แต่เงานั้นยังคงอยู่ รูปร่างสูงโปร่งของชายคนหนึ่งสวมเสื้อเชิ้ตสีจางและหมวกเก่า ยืนอยู่ข้างเด็กหญิงราวกับปกป้องเธอ ท่านประธานหันมองตรงไปแต่ข้างเด็กหญิงกลับว่างเปล่า เพียงเธอยืนตัวตรงสายตาแน่วแน่เหมือนเดิม เสียงฝนข้างนอกดังถี่รัวขึ้นเรื่อยๆท่านประธานรู้สึกได้ถึงความเย็นซึมผ่านเข้ามาในห้อง เขาก้มมองสมุดบันทึกอีกครั้ง และพบหน้าหนึ่งที่มีคราบน้ำตาซึมจนหมึกกระจาย บนหน้านั้นเขียนเพียงประโยคเดียว ถ้าวันหนึ่งเธออ่านสิ่งนี้จงจำไว้ว่าความจริงจะหวนกลับมาหาเสมอ มือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเด็กหญิงก็ก้าวเข้ามาใกล้จนแทบชิดโต๊ะดวงตาของเธออยู่ในระยะที่เขามองเห็นประกายสะท้อนของแสงฟ้าแลบชัดเจน เสียงลมหายใจของเธอสม่ำเสมอ แต่แฝงด้วยแรงกดดันที่ไม่ต้องใช้คำพูด เธอยื่นมือเล็กๆมาปิดสมุดบันทึกตรงหน้าท่านประธาน ปลายนิ้วเย็นเฉียบสัมผัสหลังมือเขาเพียงเสี้ยววินาที เธอกล่าวช้าๆว่าสิ่งที่อยู่ในหีบนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวในอดีต แต่ยังเป็นหลักฐานที่จะเปลี่ยนอนาคตของบริษัทนี้ ท่านประธานขมวดคิ้วสายตาเต็มไปด้วยความตึงเครียด เด็กหญิงหันไปมองหน้าต่างสะแงบจากฟ้าแลบทำให้เธอดูราวกับมีเงาสีเงินล้อมรอบ เธอเอ่ยต่อว่าคนที่เคยไว้ใจเขามากที่สุดฝากให้เธอบอกว่าถึงเวลาแล้ว เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดเจนขึ้นทุกวินาที ราวกับนับถอยหลังก่อนบางสิ่งจะเกิดขึ้นในห้องนี้ท่านประธานรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายไหลช้าลง เขามองหน้าเด็กหญิงโดยไม่กระพริบตา หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ เด็กหญิงค่อยๆดึงเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามออกแล้วนั่งลงอย่างสงบ เธอวางมือทั้งสองบนตักแล้วเงยหน้ามองเขาอย่างตรงไปตรงมา แววตานั้นไม่มีความหวาดกลัวมีเพียงความแน่วแน่และความจริงที่ซ่อนอยู่ ท่านประธานสูดลมหายใจลึกพยายามตั้งสติ เขาถามว่าถึงเวลาหมายความว่าอะไร เด็กหญิงตอบด้วยเสียงราบเรียบว่าเวลานั้นคือเวลาที่ความจริงต้องถูกเปิดเผยต่อทุกคน เธอค่อยๆเปิดสมุดบันทึกอีกครั้งและเลื่อนมันไปตรงหน้าท่านประธาน หน้ากระดาษที่เปิดอยู่เต็มไปด้วยตัวเลขและรายชื่อลับ เป็นหลักฐานการทุจริตครั้งใหญ่ที่ฝังรากมานานหลายปี ชื่อแรกในรายชื่อคือชื่อของเขาเองเลือดในใบหน้าของท่านประธานไหลหายไปจนซีดขาว สายตาของเขาจับจ้องชื่อของตนราวกับมันเป็นตราประทับแห่งโทษ เสียงฝนด้านนอกยิ่งกระหน่ำหนักราวกับตอกย้ำทุกถ้อยคำบนกระดาษ เขาพยายามขยับปากเพื่อพูดอะไรบางอย่างแต่ลมหายใจกลับติดขัด เด็กหญิงยังคงนั่งนิ่งสายตาไม่ไหวเอน เธอบอกว่าหลักฐานทั้งหมดนี้เคยถูกซ่อนไว้เพื่อปกป้องเขา แต่ตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่จะปกป้องอีกต่อไป มือเล็กของเธอเลื่อนสมุดบันทึกเข้ามาใกล้ตัวแล้วดึงซองเอกสารอีกซองออกมาจากหีบ ซองนั้นหนาและหนักเต็มไปด้วยเอกสารสำคัญ เธอวางมันลงข้างๆสมุดบันทึกแล้วพูดเพียงสั้นๆพวกเขารู้อยู่แล้วและกำลังจะมาที่นี่ เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนราวกับยืนยันคำพูดของเธอ ท่านประธานหันขวับไปมองประตูห้อง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เสียงฝนกระแทกกระจกดังรัวประสานกับเสียงนาฬิกาที่นับถอยหลังอย่างเย็นชา เขารู้สึกว่ามือของตัวเองเย็นจนชา ดวงตากวาดมองรอบห้องราวกับมองหาทางหนี เด็กหญิงยังคงนั่งอยู่ที่เดิมสีหน้าไม่เปลี่ยนแม้แต่น้อย เธอเอียงคอเล็กน้อยราวกับฟังเสียงบางอย่างที่เขาไม่ได้ยิน และเธอก็พูดเสียงเบาแต่ชัดเจนว่าพวกเขามาแล้ว ในทันใดเสียงฝีเท้าหนักและเป็นจังหวะก็ดังขึ้นจากโถงด้านนอก ใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนหยุดลงตรงหน้าประตูห้องทำงาน เงาสามเงาทาบลงบนช่องว่างใต้ประตูราวกับกำลังรอเพียงสัญญาณเดียวเพื่อเข้ามาเสียงเคาะประตูดังสามครั้งหนักและชัดราวกับค้อนเหล็กกระแทกใจ ท่านประธานสะดุ้งมือที่วางบนโต๊ะกำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เด็กหญิงไม่ขยับแม้แต่น้อยสายตาจับจ้องเขาเหมือนกำลังทดสอบ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ช้าลงแต่แรงกว่าครั้งก่อน ลมหายใจในห้องเหมือนถูกดึงออกไปจนเหลือเพียงความเงียบอึดอัด ท่านประธานมองไปที่หีบและเอกสารบนโต๊ะ แล้วเหลือบมองกุญแจเก่าที่วางอยู่ข้างๆดวงตาเขาสั่นไหวระหว่างความลังเลและความกลัว จากนั้นเสียงกุญแจหมุนในกลอนประตูดังขึ้นอย่างช้าๆมือของเขาเผลอเอื้อมไปหยิบเอกสารทั้งหมดมากอดไว้กับอก ประตูค่อยๆแง้มออกแสงจากโถงด้านนอกสาดเข้ามา เผยให้เห็นร่างเงาสูงของคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นแสงจากโถงด้านนอกส่องเข้ามาทำให้เงานั้นยาวทอดลงบนพื้นห้อง ฝนยังคงกระหน่ำกระทบกระจกเป็นจังหวะหนักแน่น ท่านประธานเพ่งมองร่างตรงหน้าด้วยหัวใจเต้นรัว ร่างนั้นก้าวเข้ามาอย่างช้าๆเสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องสะท้อน เมื่อแสงสว่างจับต้องใบหน้าได้ชัดเขาก็ชะงักราวกับถูกตรึงไว้กับที่ เป็นใบหน้าที่เขารู้จักดีและเคยคิดว่าจะไม่มีวันได้พบอีก ดวงตาคมของอีกฝ่ายมองตรงมาที่เขาเต็มไปด้วยความเย็นชาและตัดสิน ในมือของคนผู้นั้นถือแฟ้มเอกสารสีดำปิดสนิท เขาวางแฟ้มลงบนโต๊ะข้างหีบเหล็กและสมุดบันทึกเก่า แล้วเอ่ยเสียงเรียบแต่แฝงแรงกดดันว่า ถึงเวลาชำระทุกอย่างแล้ว เด็กหญิงนั่งเงียบแต่รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนมุมปากของเธอท่านประธานรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาวเย็นลงทันที เขามองสลับระหว่างเด็กหญิงกับชายตรงหน้า เสียงนาฬิกายังคงเดินไปข้างหน้าแต่ทุกวินาทีเหมือนยาวนานผิดปกติ ชายคนนั้นเปิดแฟ้มสีดำช้าๆเอกสารข้างในถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ บางแผ่นมีตราประทับทางกฎหมายชัดเจน เขาหยิบเอกสารหนึ่งขึ้นมาแล้วเลื่อนมันไปตรงหน้าท่านประธาน ตัวอักษรบนกระดาษนั้นคือหมายเรียกตัวในคดีทุจริต ชื่อของท่านประธานถูกพิมพ์อย่างเด่นชัดด้านบนสุด มือของเขาสั่นจนเอกสารแทบหลุดจากปลายนิ้ว เด็กหญิงเอนตัวเล็กน้อยไปข้างหน้าเอ่ยเสียงนิ่งว่า นี่คือสิ่งที่พ่อของฉันทิ้งไว้เพื่อให้คุณได้ฟังในวันที่เหมาะสม เธอเปิดสมุดบันทึกไปยังหน้าสุดท้าย และเริ่มอ่านออกเสียงทีละคำ น้ำเสียงของเธอชัดเจนราวกับก้องอยู่ในหัวใจของทุกคนในห้องเสียงของเด็กหญิงดังก้องในความเงียบ ทุกคำที่เธออ่านเหมือนคมมีดกรีดลงบนความทรงจำของท่านประธาน เนื้อความเล่าถึงวันที่ครอบครัวของเธอถูกไล่ออกจากบ้าน เล่าถึงใบหน้าของเด็กที่ยืนร้องไห้กลางสายฝนในขณะที่ชายในสูทสีดำเดินจากไปโดยไม่หันกลับมา ท่านประธานรู้ดีว่าชายนั้นคือเขาเอง หัวใจบีบรัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออก มือที่วางอยู่บนโต๊ะค่อยๆกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว เด็กหญิงอ่านต่อถึงคำสัญญาของพ่อเธอว่าความจริงจะถูกเปิดเผยไม่ว่าต้องใช้เวลานานเพียงใด แสงฟ้าแลบสว่างวาบอีกครั้งเผยให้เห็นหยดน้ำตาที่ไหลเงียบๆบนแก้มของท่านประธาน ชายที่ยืนอยู่ข้างๆยื่นมือไปปิดสมุดบันทึกช้าๆแล้วหันไปมองเขาด้วยสายตาเย็นเยือก ตอนนี้ทุกคนข้างนอกกำลังรอให้คุณออกไปพูดท่านประธานนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ เสียงฝนด้านนอกค่อยๆเบาลงเหลือเพียงกลิ่นดินชื้นที่ลอยเข้ามาทางหน้าต่าง เขาหลับตาลงสูดลมหายใจลึก เมื่อเปลือกตาเปิดขึ้นแววตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความหยิ่งผยองหรือเย็นชาแบบเดิม แต่เป็นสายตาของคนที่รู้ว่าหนีความจริงไม่ได้อีกแล้ว เขาลุกขึ้นช้าๆมือยังคงถือเอกสารไว้แน่น แล้วเดินไปทางประตูที่เปิดอ้าราวกับกำลังยอมรับชะตากรรม เด็กหญิงลุกตามไปแต่หยุดยืนห่างออกมาหนึ่งก้าว แสงอุ่นจากโถงด้านนอกสาดเข้ามาแทนที่เงามืดในห้อง ฝีเท้าของท่านประธานก้าวออกไปช้าๆทันทีที่เขาข้ามพ้นธรณีประตูเสียงพูดคุยและการเคลื่อนไหวของผู้คนก็รับเขาไว้ เด็กหญิงมองตามด้วยสีหน้าเรียบสงบ เธอหันกลับไปยังโต๊ะทำงานเห็นหีบเหล็กและสมุดบันทึกยังวางอยู่ เธอเดินไปหยิบกุญแจเก่าขึ้นมาลูบมันเบาๆแล้วเก็บใส่กระเป๋าผ้าก่อนจะก้าวออกจากห้องตามไป ประตูปิดลงอย่างเงียบงันทิ้งไว้เพียงกลิ่นฝนและความเงียบที่บอกว่าทุกอย่างได้จบลงแล้ว